รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
ออโต้แพร์บริษัทให้บริการโซลูชันซอฟต์แวร์ด้านระบบสั่งซื้อชิ้นส่วนยานยนต์ออนไลน์ ระบบบริหารอู่ซ่อมรถยนต์แบบครบวงจร และระบบบริหารคลังสินค้าสำหรับผู้จัดจำหน่ายชิ้นส่วนยานยนต์ เดินหน้าเตรียมเข้าสู่ปีที่ 5 เผยภาพรวมความสำเร็จการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมประกาศการระดมทุนมูลค่ากว่า 70 ล้านบาท จากบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่น มิตซูบิชิ คอร์ปอเรชั่น เพื่อเพิ่มโอกาสในการขยายฐานลูกค้าใหม่ และเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจ โดยในปี 2568 ออโต้แพร์ตั้งเป้าส่วนแบ่งตลาด 1% ของส่วนแบ่งการตลาดอุตสาหกรรมชิ้นส่วน และอะไหล่ทดแทนยานยนต์ทั้งหมด และสร้างรายได้ต่อปีสูงถึง 2,000 ล้านบาท พร้อมยกระดับกระบวนการทำงานของอุตสาหกรรมอะไหล่ทดแทน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และก้าวสู่การเป็นผู้นำตลาด ด้านการให้บริการโซลูชันซอฟต์แวร์ของวงการชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ ยานยนต์แบบครบวงจรในประเทศไทยครับ
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน AutoPair The Master Ignite the Masterpiece ในวันนี้นะครับคือเราต้องการที่จะจุดประกายทางความคิดให้กับทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเพื่อตระหนักถึงการมาของดิจิทัลครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคดิจิทัลเพราะว่ามันไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วและอย่างที่ผมกล่าวไปคือมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ผมว่าจุดเด่นของ AutoPair หลักๆ คือเป็นระบบที่ถูกสร้างโดยลูกหลานของคนในวงการอะไหล่ครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ถึง pain point ของทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรม แล้วระบบทุกระบบที่เราสร้างขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยช่วยในการยกระดับและพัฒนารูปแบบธุรกิจเดิมๆได้ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอย่างแรก Auto Express เป็นระบบคลังสินค้าสำหรับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับ เราจะทำการทำแคตตาล็อกที่เป็นในรูปแบบกระดาษที่เราจะคุ้นเคยกันเนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลนะครับ ให้สามารถดูผ่านระบบได้หรือว่าเชื่อมต่อ API ต่างๆ ดึงข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็คือระบบ Auto Hero นะครับ ระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบบริหารอู่ซ่อมรถแบบครบวงจรนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Marketplace ที่เราคัดเลือกเฉพาะตัวแทนชั้นนำนะครับ เข้ามาขายอยู่ใน Marketplace นี้ทำให้อู่เนี่ยสามารถเข้าถึง ราคาต้นน้ำได้เลย แล้วก็ระบบที่ 3 ครับ Auto Trade เนี่ยจะเป็นระบบที่เราทำเพื่อให้ศูนย์บริการที่เราเรียกว่า Fast Fit นั่นคือเวลาสำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบนี้จะจัดหาอะไหล่หรือยางให้ถึงที่หมายได้ภายใน 60 นาทีครับ แล้วก็ระบบสุดท้ายครับคือ Automan เป็นระบบบริหารการซ่อมรถ fleet นะครับ ก็เราทราบดีครับว่า fleet เนี่ย ค่าบำรุงรักษารถเป็นอะไรที่เป็นต้นทุนที่แพงที่สุด ดังนั้นระบบของเราเนี่ยช่วยประหยัดทุนเนี่ยได้อย่างน้อย 10%แน่นอนนะครับในเรื่องของการซ่อมบำรุง ทั้ง 4 ระบบนี้เนี่ยเราก็พัฒนาให้ผู้เล่นทุกคนได้ใช้กัน แล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพครับ ทั้ง 4 ระบบใช่ครับ จะเป็นในลักษณะ B2B ครับ แต่ว่าในส่วนของ B2C End User ที่เข้าถึงมากที่สุดเนี่ยสามารถไปหาอู่ครับที่มีป้ายโลโก้ของเรานะครับว่า ราคาโปร่งใสอะไหล่มาตรฐานนะครับ จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะพยายามเนี่ยติดตั้งป้ายตัวนี้ไปที่อู่ให้ครบทุกอู่ที่เป็นใช้บริการของเราเนี่ยภายในอีก 2 ปีนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามติดตั้งป้ายพวกนี้ให้เหมือนอารมณ์เป็น Certify ว่านี่คืออู่มาตรฐานครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ใกล้ชิดกับ B2C หรือว่า End User มากที่สุดครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีอู่ครับที่ใช้งานระบบเรามากกว่า 200 อู่ มีร้านค้าอะไหล่เป็นพันธมิตรกับเรามากกว่า 50 ร้านค้า และที่สำคัญเนี่ยเรามีฐานข้อมูลอะไหล่ที่ถูกต้องและครบถ้วนมากกว่า 80,000 รายการครับ จากทั้งตัวแทนจำหน่ายทั้ง brand owner เนี่ยมากกว่า 30 เจ้านะครับ จริงๆออนคิดว่าการมาของ EV สิ่งที่สำคัญสุดครับคือรูปแบบข้อมูลทุกอย่างที่เกิดเกี่ยวกับ EV ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรถ ข้อมูลการซ่อม ข้อมูลอะไหล่ของรถ EV ทุกอย่างจะล้วนมาอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลครับ คือสามารถใช้เครื่องมือในการตรวจสอบได้ สามารถรู้ได้ว่าใช้อะไรอะไร ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ตอกย้ำครับว่าคนที่ทำดำเนินธุรกิจในธุรกิจปัจจุบันเนี่ยอยู่นะครับจำเป็นจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของดิจิทัล ดังนั้นเนี่ยต้องนำเอาเครื่องมือเทคโนโลยีมาใช้ครับเพื่อที่เราจะได้ปรับตัวกับดิจิทัลได้ครับ ใช่ครับอะไหล่ในระบบเราเนี่ยจะมีทั้งอะไหล่แท้จาก car maker เลยนะครับ แล้วก็มีอะไหล่เทียบแท้ ซึ่งแน่นอนว่าอะไหล่เทียบแท้เนี่ยทุกคนก็มักที่จะกลัวว่าเอ๊ะเป็นของปลอมหรือเปล่า แต่ต้องมั่นใจได้เลยครับว่าทุกอู่ที่มาจาก ออโต้แพร์ นะครับจะเป็น อู่ที่ใช้ระบบ ใช้อะไหล่เทียบแท้ที่ได้คุณภาพเท่านั้นครับ ตามสโลแกนเลยครับ ราคาโปร่งใสครับอะไหล่มาตรฐานคือเราไม่มีทางฟาดหัวฟันหัว end user แน่นอน เพราะนี่คือ pain point ใหญ่ที่เราเข้ามาแก้ครับ คือความโปร่งใสของอุตสาหกรรมนี้ครับ อ๋อครับ การเข้ามาใน Mitsubishi Corporation ครั้งนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องการที่จะขยายธุรกิจนะครับไปหมวดอื่นๆ เพราะปัจจุบันเนี่ยเราทำแค่ในส่วนของรถยนต์ 7 ที่นั่งหรือรถส่วนบุคคลทั่วไป แต่ว่าการมาของ Mitsu เนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถ แผ่ขยายไปถึงไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกเป็นต้นนะครับ หรือว่ายางรถยนต์ที่เราก็ได้เริ่มลองทำมาแล้ว แต่การมี Mitsubishi เข้ามาเนี่ยจะสามารถทำให้เราขยายตลาดได้รวดเร็วมากกว่าเดิมครับ สำหรับ ออโต้แพร์ นะครับ เรามี Digital Solution สำหรับทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรมยานยนต์ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ แล้วสนใจให้เราเนี่ยเข้าไปช่วยยกระดับหรือพัฒนาธุรกิจอะไรก็ตาม ที่ยังดำเนินการแบบดั้งเดิมอยู่ สามารถทักเราเข้ามาใน LINE ได้ครับ เป็น LINE @official hello AutoPair HELLO แล้วก็ AutoPair ติดกันเลยนะครับ ก็ผมเชื่อมั่นและมั่นใจจริงๆครับว่า ออโต้แพร์ จะมีระบบที่สามารถตอบโจทย์ทุกผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์ อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ